ก็การตรวจสุขภาพนะครับ โดยหลักๆเนี่ยเรามีหลักการก็คือการตรวจสุขภาพคือการคัดกรองสุขภาพนะครับ ว่าเรามีโรคหรือมีความผิดปกติของร่างกายอย่างไรบ้าง เพื่อเรารู้เร็วจะได้ดูแลรักษาป้องกันเร็วนะครับ นอกจากนี้การตรวจสุขภาพยังใช้ประเมินความพร้อมนะครับในการที่จะทำงานทำหน้าที่ต่างๆ หรือการเข้าเรียนเข้าทำงาน เช่นงานในลักษณะเฉพาะเช่นงานขับรถนะครับ เพื่อให้เราสามารถทำงานนั้นได้อย่างปลอดภัยทั้งต่อตนเอง แล้วก็เพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างครับ ตามหลักการตรวจสุขภาพเนี่ยก็คือ หนึ่ง คือตรวจเมื่อเราอาจจะมีความเสี่ยง เสี่ยงตามอายุนะครับ เสี่ยงตามประวัติครอบครัวนะครับ หรือมีความเสี่ยงจากโรคประจำตัว อันที่สอง การตรวจสุขภาพเพื่อประเมินความพร้อม คือเราตรวจเมื่อเราจะไปทำหน้าที่นั้นๆ อาจจะเช่นเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย เข้าไปทำงาน เช่นงานออฟชอร์ เป็นต้นครับในปัจจุบันข้อมูลทางวิชาการก็ออกมามีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับว่าการตรวจสุขภาพนะครับเพื่อคัดกรองเบาหวานหรือประเมินดูเรื่องไขมันที่มีผลต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับไม่จำเป็นต้องอดอาหารนะครับเราสามารถคัดกรองโรคเบาหวานได้โดยการตรวจน้ำตาลนะครับโดยไม่ต้องอดอาหาร การตรวจน้ำตาลสะสมหรือที่เราเรียกว่า เอช บี เอ วัน ซี นะครับส่วนการตรวจไขมัน ไขมันที่มีผลต่อความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจและหลอดเลือดก็คือ แอล ดี แอล แอล ดี แอล หรือคอเลสเตอรอลไม่ได้ขึ้นกับการทานอาหารครับ การอดอาหารนะครับไม่ได้มีผลต่อระดับ แอล ดี แอล เพราะฉะนั้นในการตรวจสุขภาพเนี่ยครับโดยทั่วไปไม่จำเป็นต้องอดอาหารอีกต่อไป การตรวจทางรังสีนะครับ เช่นแมมโมแกรมนะครับ อัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนล่าง ไม่จำเป็นต้องอดอาหารอยู่แล้วครับ พอร่วมกับการตรวจอื่นๆ เช่นค่าการทำงานของไต การทำงานของตับ หรือแม้กระทั่งการตรวจตามงานปัจจัยเสี่ยงนะครับ การตรวจสารเคมีในเลือดหรือในปัสสาวะก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องอดอาหารครับ เพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถตรวจแบบไม่ต้องอดอาหารได้ครับครับ การตรวจสุขภาพ Next Normal Health Check Up นะครับ ไม่อดน้ำหรืออาหารนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับการตรวจสุขภาพแบบเดิมที่เราเคยตรวจกันมา ซึ่งการตรวจสุขภาพมาตรฐานใหม่เนี่ยมันง่ายขึ้นครับ กินข้าวเช้าแล้วก็เดินทางมาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลได้เลย ไม่ต้องงดงาน้ำงดอาหารไม่ต้องงดยาที่ทานประจำ ซึ่งการตรวจสุขภาพมาตรฐานใหม่เนี่ยจะทำให้สะดวกนะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุ เช่นคุณพ่อคุณแม่เราเวลามาตรวจสุขภาพ ถ้าท่านมีโรคประจำตัวก็ทานยามาได้เลยนะครับ การงดน้ำงดอาหารเนี่ยเป็นเวลานานมารอตรวจสุขภาพเนี่ยสำหรับผู้สูงอายุบางคนก็อาจจะเป็นลมตรงนี้ไป ซึ่งการตรวจสุขภาพมาตรฐานใหม่เนี่ยก็จะช่วยสร้างความปลอดภัยให้กับผู้มารับบริการคนไข้มากขึ้นครับ การตรวจสุขภาพของของโรงพยาบาลปิยเวชนะครับ เราจะแบ่งเป็น สอง ส่วนหลักๆ ก็คือการตรวจสุขภาพทั่วไป ซึ่งในปัจจุบันทางโรงพยาบาลได้ให้ความสำคัญถึงการตรวจสุขภาพแบบ personalized health check up การตรวจสุขภาพรายบุคคล เพราะเราเชื่อว่าแต่ละคนเรามีความเสี่ยง หรือมีความจำเป็นที่จะต้องในการตรวจสุขภาพ รายการตรวจต่างๆ ในแต่ละคนมันแตกต่างกันครับ เราจึงได้ให้บริการเพื่อประเมินนะครับว่าแต่ละคนนั้นเขามีความเสี่ยงอะไรบ้างจำเป็นต้องตรวจสุขภาพรายการใดบ้าง ตามความเสี่ยงที่เขามีตามอายุหรือเกี่ยวกับการทำงาน อันที่สองครับเราให้บริการตรวจสุขภาพทางด้านอาชีวเวชศาสตร์ หรือตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยงนะครับในคนที่ทำงานเกี่ยวกับสารเคมีเสียงดังครับเราก็ให้บริการตรวจสุขภาพตรงนี้เพื่อประเมินความพร้อมแล้วก็เฝ้าระวังสุขภาพของคนที่ทำงานเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงครับ ครับทางโรงพยาบาลนะครับให้บริการตรวจสุขภาพตั้งแต่ก่อนคนไข้เข้างานหรือก่อนบรรจุตำแหน่งนะครับหลังจากนั้นก็มีการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับตรวจตามงานปัจจัยเสี่ยงเช่นการตรวจหูการได้ยินนะครับการตรวจตาทางอาชีวะอนามัยการตรวจสมรรถภาพปอดเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพในการทำงานของพนักงานนะครับตรวจเพื่อประเมินความพร้อมในการทำงานเช่นงานอับอากาศงานออฟชอร์นะครับแรงงานทางทะเลนะครับเพื่อประเมินความพร้อมของพนักงานเหล่านั้นว่าเขามีความพร้อมมีสุขภาพที่เหมาะสมในการทำงานหรือไม่อย่างไรครับในพนักงานที่มีการเจ็บป่วยหรือประสบอันตรายนะครับจะกลับเข้าไปทำงานทางโรงพยาบาลก็มีการตรวจสุขภาพก่อนกลับเข้าทำงานหรือที่เราเรียกว่า Return to Work ให้กับพนักงานที่เจ็บป่วยหรือประสบอันตรายเหล่านั้นพนักงานที่จะเกษียณอายุทางโรงพยาบาลก็มีการให้บริการการตรวจสุขภาพก่อนเกษียณหรือก่อนออกจากงานเพื่อประเมินสุขภาพว่าพนักงานเหล่านั้นเขาทำงานมาเขาอาจจะมีความเจ็บป่วยอะไรซ่อนอยู่ไหมจากการที่เขาทำงานเป็นเวลานานตรงนั้นครับนอกจากนี้นะครับทางโรงพยาบาลให้บริการการตรวจสุขภาพเพื่อทำ Work Permit นะครับเป็นแบบ One Stop Service เพื่อดูแลลูกค้าต่างชาติที่จะต้องการทำเอกสารในการต่อ Work Permit ในประเทศไทยนะครับการตรวจสุขภาพทั่วไปนะครับเราก็จะมีการตรวจประเมินความเสี่ยงสุขภาพรายบุคคลครับดูทั้งจากข้อมูลอายุเพศนะครับประวัติครอบครัวประวัติโรคประจำตัวนะครับงานอดิเรกไลฟ์สไตล์อาชีพการงานของเขาว่าเขามีประวัติสัมผัสสิ่งคุกคามทางสุขภาพหรือมีความเสี่ยงอะไรไหมและจากนั้นเราก็จะดีไซน์ออกแบบการตรวจสุขภาพที่เหมาะสมว่าจำเป็นต้องตรวจอะไรไหมหลายๆท่านก็คือตรวจสุขภาพก็จะเป็นแพ็กเกจตรวจเหมือนเหมือนกันอายุเท่าๆกันเพศเดียวกันตรวจเหมือนเหมือนกันแต่ในปัจจุบันทางโรงพยาบาลของเรานะครับได้ปรับรูปแบบเป็น Personalized Health Check-up คือตรวจสุขภาพให้เหมาะสมรายบุคคลสอดคล้องกับความเสี่ยงนอกจากนี้นะครับกลุ่มลูกค้าองค์กรนะครับตรวจสุขภาพตามงานปัจจัยเสี่ยงเราก็มีบริการ Walk through Survey เดินสถานประกอบการ เพื่อประเมินความเสี่ยงนะครับของแต่ละพนักงานในแต่ละกลุ่มการรับสัมผัส เราเรียกว่า Similar Exposure Group ว่าพนักงานเหล่านี้เขาต้องตรวจสุขภาพอะไร มีความจำเป็นไหมต้องตรวจการได้ยินนะครับ การตรวจรับการรับสัมผัสสารเคมีในเลือดในปัสสาวะนะครับ การตรวจสมรรถภาพปอดเพื่อออกแบบให้เหมาะสม เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับสถานประกอบการนะครับ แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พนักงานครับ ครับจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนะครับ ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ประกอบกับสภาพแวดล้อมในการทำงานที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จากเดิมทำงานที่ออฟฟิศมาเป็นทำงานที่บ้านหรือ work from home นะครับ ซึ่งสภาพแวดล้อมการทำงานวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพของคนเรานะครับ ทั้งร่างกายนะครับ อาจจะระบบสายตา ระบบโครงสร้างกล้ามเนื้อ ด้านจิตใจอาจจะความเครียดหรือปัญหาการนอนหลับนะครับ รวมถึงการที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานาน ไม่ค่อยได้ไปออกกำลังกาย ก็ทำให้เราน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น มีภาวะอ้วนนะครับ มีระดับไขมันในสูง มีระดับน้ำตาลที่สูงขึ้นนะครับ บางครั้งโรคต่างๆมันไม่มีอาการนะครับ ถ้าเราตรวจนะครับสุขภาพเราจะได้รู้นะครับ รู้เร็วเพื่อดูแลรักษาป้องกันจะดีกว่าไหม ถ้าเราตรวจสุขภาพและเราสามารถป้องกันเบาหวาน ก่อนที่เราจะต้องเป็นเบาหวานรักษาตลอดชีพ หรือเราดูแลรักษาเพื่อป้องกันไม่ให้เราเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต นะครับ